เฮียเข้าไปเลย อุ้ย
แบงค์ใจเย็นดี
โอ้ยไม่ชอบเสียง
เดี๋ยวมาเอาสปิด เฮ้ยแบงค์
เปิดเปิดดิเปิด
แบงค์โอ้ อืมปิดตรงนี้ไป
เสียงเสียงเสียง
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
เปิดเปิด
โอ้ยแบงค์มีบอกไฟฉายอ่ะแล้วจะเอาอะไรไปแล้วจะเอาไฟฉายไปป่ะ
เอ่
เอาไปก็ไฟฉายไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอานี้ไป
อ
เอ่ออี
ไฟฉาย
เอ็ม เอฟ
อ่ะไฟฉายก็ได้
แบงค์ไม่ไม่ได้คุยเป็นจะคุย spirit box เปล่า
ไม่คุย เฮ้ยคุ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 ย
โอเค
อันไหนอันไหน
อ่ะอย่าเอากล้องไปเอาอย่าเอากล้องไปตั้งหน้าบ้านก่อน
อันอันไหนสปิริต
spirit box คือไอไอข้างหน้าแบงค์อะ
ฮะคุยไงอะ
กดกดมันจะมีกดเปิดอยู่อะเห็นไหม
เปิดไม่ได้อะ หรือมันต้องเอ้าโอ้ยโยนได้ด้วย
เอาตรงนี้มันวาง
โอเคค่อยไปก็ได้ มันมันเงียบจังอะแมปอันนี้คืออะไรอะ
เอาอันอันอันนั้นคือไอไอสมุดไงที่มันสามารถให้มันเขียนได้อะ
อ๋อโอ้ย เอ้ยเอาไหมเอาไหม
ไม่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 ต้องทิ้งไม่ไม่ต้องทิ้งอันไหนอันหนึ่งไว้ก่อน
มีมีต้องเหลือตอนนี้เหลืออีกช่องหนึ่งอะ
งั้นเดี๋ยวเอากล้องไปตั้งก่อนแล้วก็เอาเก็บมามามาเอา
อ๋อไฟฉายกด คิว อ๋อเฮ้ยเนี่ยพูด How old are you
ไปไปไปใจเย็น
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ <laughs> กด J เฮ้ยเข้าไปเลย อุ้ย
แบงค์ใจเย็นดี
โอ้ยไม่ชอบเสียง
เดี๋ยวมาเอาสปิด เฮ้ยแบงค์
เปิดเปิดดิเปิด
แบงค์โอ้ เดี๋ยวที่เดี๋ยวที่เดี๋ยวแบงค์มันมีวิ่งแบงค์กดวิ่งตัวไหนแบงค์กดวิ่งตัวชิปเปล่า
กดไงวะ
คุณแบงค์ค่าค่าสติเราต่ำเริ่มเริ่มลดละไปตอนนี้ก่อนมามาหา spirit box มาหานี้ดีกว่า
ไม่หาได้ไหม
เปิดไฟ
แล้วถ้ามันล่าถ้ามันล่าทำไงอะ
เก้าองศาก็แอบดิ
เฮ้ยแอบแอบตรงไหนอะ
แปดองศา เจ็ดองศาเก้าองศาอะไรนะอยู่ตรงไหนวะ เอ่อ
มันมี jump sc โอ้มี jump scare ปะอะไร
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ผ่านหน้าไปเลย
เอาทำไมไม่เห็นน่ะ
แม่งไม่เห็นแต่พี่เห็นเว้ยไอ้เหี้ย เห็นไหนวะ
กลม
เปิดไฟได้ไหม
กลม เฮ้ยเปิดได้ โอ้
โอเค ไม่อยู่ตรงไหนวะไม่อยู่ห้องครัวป่ะวะ เก้าองศา
How old are you
ใจเย็นใจเย็นไอ้สู
อ๋อไม่อยู่ <laughs>
มันไม่อยู่แถวเนี้ยแต่มันลบเจ็ดลบแปดองศาเลยนะ
เฮ้ยเสียงอะไร
แบงค์แบงค์อยู่ไหนอะ
ไม่รู้เปิดไฟไว้ก่อน
แบงค์เปิดไฟมากไม่ได้นะมันตัดนะ อืมปิดตรงนี้ไป
เสียงเสียงเสียง
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
เปิดเปิดเปิด
จะปิดประตูทำไมเปิดสิแบงค์
ไม่ ไม่ไหว
ไหว
ไม่ไหว
ตามตามพี่ตามพี่ตามพี่เว้ยตามพี่ตามพี่
เอ่อ
โอเค
เอ่อ
โอเคตามพี่นะ
เปิดไว้นะเปิดไว้นะ
<laughs> เดี๋ยว
ไม่มันไม่มีตู้ให้แอบเออ
เออเปิดไว้เปิดไว้
อุ้ย
เฮ้ย ไอ้ความเงียบที่ดังที่สุดว่ะ
ปิดประตูยังปิดประตูยัง
มันปิดแล้วแล้วปิดให้เองล่าล่า
โอ้ โอ้ โอ้
เอ้ยอย่าบอกอย่าบอกนะไอ้อันนั้นน่ะไอ้อันนั้นน่ะไอ้ที่ไอ้ไอ้ที่แรงถือไอ้ที่เป็นแท็บเล็ตอะเอาไว้ดูค่าสถานไอ้ไว้ดูว่าล่าหรือไม่ล่า
เอาไปเลย เอาไปเลย เอาไปเลยเอาไปเลย
<laughs> เฮ้ยแบงค์มา spirit spirit ไอ้สปิริตอันนี้ spirit box ไอ้ยไม่ใช่อันนี้มัน อี เอ็ม เอฟ มา อันนี้คุณไดวิชั่นวะ
อุ้ยเดมิชั่น
โอเคแบงค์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 นำเลย แบงค์แบงค์ยังหาไม่เสร็จเลย
เอ้าเผลอเผลอเอานั้นออกไปอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่
โอ้ย ไม่เล่นแล้วได้ไหม
ไม่ได้พี่ว่าไม่ได้เล่นเลยอะไรนะ
ไม่เล่นแล้วได้ไหม มัน jump scare มัน
ถ้ามันตอบ
jump scare เปิดหน้าปิดหน้าเลยปะ
เออมันไม่มันมันไม่ถึงขนาดนั้นป่าวะไม่รู้เหมือนกันวะ เดี๋ยววางก่อน แบงค์มากับพี่นะ
ไม่อุ้ยเสียงเสียง
เสียงอะไร
เสียง เนี่ย
อืม แป๊บนึงเปิดก่อน อีเมฟกูมันโง่จังวะ เราไปเปิดหาสวิตช์ไฟก่อนไหม อ๋อไฟติดละ
ก็เปิดให้เมื่อกี้ โอ้ย
อะไรใจเย็นดิ เข้ามากลัวอะไรเอ้า
ขัวสู้ เสียงอะเสียงมันบิ้วจังเลยอะ
มันอยู่ตรงไหนวะอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างวะ
เออ
ใจเย็นดิใจเย็น
อะแป๊บ How are you
อ๋ออ๋อแล้วเกิดยังไง
โอ้ย
อ๋อ
อ๋อแล้วมันเขียน
เปิด อยู่ไหนวะพี่ขึ้นไหม <laughs>
<laughs>
ได้ยินเสียงพี่ใช่ไหม
เออเมื่อกี้
แม่งแม่งพุ่งเข้ามาใส่หน้าเลยอ่ะ
พุ่งเลยอ่ะ
พุ่งเลยอ่ะข
แล้วแล้วมันแปะหน้าไหม
ึ้นมาตามมา ไม่แปะไม่แปะไม่แปะไม่แค่พุ่งมาเฉย
พุ่งมายังไงวะ
มันก็มัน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 ก็เหมือนพุ่งพุ่งพุ่งผ่านเราไปแล้วแหละมันไม่ได้อะไรขนาดนั้น ว่าดูยังไงวะ
กูได้ชื่อคลิปแล้วยืนอยู่นอกบ้าน
ไม่มานี่ตามมา
<laughs> เออ โอเค
มันอยู่ไหนวะไม่ไม่แน่ใจวะตามขึ้นไปดูก่อน ขึ้นมาขึ้นมา พี่ไม่รู้ว่าแบงค์ไว้นึงนะ เดี๋ยวพี่ต้องไปต้องไปต้องไปเนี่ยเออ ไอ้อันนั้นน่ะ ไอ้เครื่องวัดอุณหภูมิมาเออ ที่เดินตามไปทุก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 สี่ก้าวเลย
<laughs>
เรายังหาข้อมูลอะไรไม่ได้นะ ไป
ไม่ เดี๋ยว
อันนั้นลุกขึ้นก่อน
ขอเอานี่ก่อนขอเอาของก่อน
เอาอะไร
ไหนมือชัน
เอานี้ดิไอ้ นั้นน่ะกล้องกล้องกล้องมาเลยเนี่ยว่ะ
อืม มาแล้ว
ดาวิชั่นเออ มาเกม
How old are you How old are you
ก็ อี เอ็ม เอฟ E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  F อี เอ็ม เอฟ เปิดอยู่นะแบงค์ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
โอ้ยเสียงอะไรวะ
เลย
How old are you How old are you
นี่แบงค์วางกล้องแล้ว
ฮะ
เห็นไหม
อะไรอ่ะ
วางกล้องแล้ว เอาเอามา เปิด ข้างบนเหรอมันอยู่ข้างบนเหรอ น้ำไม่มีห้องน้ำมันเก้าองศา ไม่มีอ่ะที่อื่น
ลงมากูออกเกม
จะไปห้องไหน
How old are you
แบงค์ไง โอ้นี่ห้องผ้าไม่มี
เสียงอะไรอ่ะ โอ้ย
นี่ห้องอะไรอ่ะ
กีตาร์
แบงค์อยู่ห้องนี้อยู่ห้องนี้
เฮ้ยเฮ้ย
อยู่ห้องนี้อยู่ห้องนี้แบงค์อยู่ห้องนี้
โอเคโอเค
โอเค โอเคมาอยู่ห้องนี้มาเราเราเราออกไปเอานี้ดีกว่าไอ้โฟเคียนโอเคโอเคเรารู้แล้วรู้แล้วมันอยู่ไหนโอเคโอเค
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้
แบงค์แบงค์แบงค์มีอะไรแบงค์
อะไรเอ้า <laughs> อะไร
อะไรวะพี่ปิดขึ้นมา
อ๋อ ขึ้นมาเหรออ่าขึ้นก็ขึ้น
เดี๋ยวพี่ทิ้งอันนี้ก่อนอันนี้พี่รู้แล้วอันนี้ไม่มีประโยชน์แล้วเอาทิ้งก่อน
มันคืออะไร
โอเคไป ไปดูเครื่องวัดอุณหภูมิ
<laughs>
โอ้ โอ้ อี เอฟ สอง
โอ้ย โอ้ย
วางเลย แบงค์
โอ้ย เฮ้ย
พี่ปิดเองพี่ปิดเองพี่ปิดพี่พี่ปิดเอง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 
ตกใจหมด โอ้
เฮ้ย
เอานะอยู่
เฮ้ย
อะไร
เปล่าเปล่าแค่แก้ตกใจเฉย
โอ้ย เฮ้ย
โอ้นี่ไงแอบตรงนี้ไงโอ้
อ๋อแอบได้เออโอ้ย
ปิด ไอ้กระตุกกระตุกกระตุก
เฮ้ยกระดูก ถ่ายได้ไหม
เก็บ
โอเค
เก็บเลยไม่มีไม่มีกล้องดิ
น้ำไหล
เออน้ำไหลไปหา
เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไงแบงค์
โอ้โห
ไงไปอยู่นั่นนะไปอยู่นั่นไม่เก็บไว้แกเห็นไหม
ไอ้ เออ
เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม
เออเฮ้ยจะปิดทำไมเล่า
เออ
เอออมตะค่ะ
ไม่ไม่มีห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ไม่น่ามี เออเราไม่รู้มันคืออะไรนะแต่มัน อี เอ็ม เอฟ ก่อน
เออ
นั่นยังไง แบงค์โอ้ยโอ้ยนี่ไงอ๋อมันเอาไว้ดูกล้องโอเค อ๋อรู้แล้วรู้แล้วมันทำมาทำมา รู้แล้วรู้แล้วกล้องอ่ะไอเห็นกล้องปะนี่มันเอาไว้นี้เว้ยมันเอาไว้อะไรวะมันเป็น
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ไม่มีเสียงอะไรหรอก อืมเอาออกมา
เอ้าเดี๋ยว ปิดประตูโอ้ยปิดปิดประตูเอ้าเอ้าเอ้า
อ้าวดีไงมีกล้องมีกล้องพี่มีกล้องไหมสามารถดูกล้องได้ ได้รู้ป่ะจะดูป่ะ
อ่าโอเคโอเค
อ่าดูดูดูกล้องดูนี่นี่นี่
อุ้ย
เอ้ยมีโล เห็นป่ะกล้องดูแบงค์ดูไว้นะอย่าพี่ไปเอาของก่อนยังไม่ได้อยู่ในบ้านนี่ไม่ต้องกลัว
ออกไงอ่ะ ออกไงอ๋อ เอ้าดูได้แค่นี้เหรอ
มันมีกล้องเดียวเอาอะไรมาก
โอ้ยฟูมูล ทำเผา How old are you? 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 How old are you?
เฮ้ย
ลงพิมพ์หรือเปล่า
ปั๊มไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่ไม่ไม่เราเล่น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 
โอ้ยโอ้ยโอ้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 
เราเล่น เฮ้ยหรือว่าเราต้องขึ้นไปดูวะ ไอ้ ไอ้เราไอ้ห้องนั้นมันไม่อยู่ไหนวะดูก่อน อ๋อมันจะมีห้องพวกนี้ด้วย
โอ้ยเสียงเสียงกระจก
อ๋อ แบงค์แบงค์มาตรงนี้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 เอ้ยไปไหน
อะไร
มานี่
<laughs> ไม่ไป
จะไปอย่างเดียวเลยพี่ลงไปข้างล่างไง
โอ
ไม่ไอ้ ผีมันอยู่ข้างบนผีมันอยู่บนห้อง
อ๋อ
เราจะกลัวทำไมอ่ะผีมันอยู่บนห้องจริงอ่ะ
เอามันก็วาร์ปมาได้ไงรู้จัก Enderman เปล่า
มันเดิน มันไม่ว้าวมันเดิน
นั่นแหละเหมือนกัน
ต้องหาต้องหาไอ้เนี่ยอะไรวะฟิวต้องหาฟิวอะ
โอ้ยยกเบส
ต้องหาฟิวก่อนไม่งั้นไม่งั้นเราเล่นไม่ได้มันมืดเหรอ ขึ้นมา
ไม่ขึ้น
ขึ้นมาได้ไหม ในห้องน้ำ
โอ้ยเปิดน้ำทิ้งไว้ทำไมเนี่ย
อ๋อนี่ไงเจอได้ไหม
โอ้ย
ไอ้ไฟมาแล้วมาเปิดไฟได้ เห็นไหม
เย
ไม่เห็นอะไรน่ากลัวหรอกก็ดูเป็นพี่ผีเปิดไฟก่อน
่ กูก้มอ่ะก้มทุกช็อตอ่ะ
ก้มทำไม มันจะเห็นอะไรให้ก้มแอง
อะไร
ขึ้นมาไอ้ที่เช้ายังหาผีไม่เจอเลยน่ะ ไม่เขียนอ่ะเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยแป๊บ How old are you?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 
อี เอ็ม เอฟ เท่าไหร่ เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะแป๊บ
How old are you?
มีนี่ปะวะ ผีกาก ผีกากไป
เหรอ
มันนะ อี เอ็ม เอฟ มันเท่าไหร่ อี เอ็ม เอฟ สอง ไม่มีวิญญาณจริงดิ จะเปิดปิดทำไมอ่ะ ไม่เจอจริงเออ เดี๋ยวก็ตายเรา
<laughs>
ก็เราเหลืออะไรบ้าง
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเหลืออะไร
เหลืออะไร
นี่ไง
แบงค์ที่ไหนอ่ะ แบงค์
<laughs>